ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองมหาสารคาม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองมหาสารคาม ประวัติห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี เป็นห้องสมุดประชาชนจังหวัด หรือห้องสมุดประชาชนอำเภอที่กระทรวงศึกษาธิการ โดยกรมการศึกษานอกโรงเรียนได้รับมติจากคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 29 มกราคม พุทธศักราช 2534 ให้จัดสร้างเนื่องในวโรกาส สมเด็จพระเทพรัตนสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ 36 พรรษา ประวัติห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองมหาสารคาม ความเป็นมา กระทรวงศึกษาธิการได้จัดตั้งการศึกษาประชาชน โดยให้จังหวัดเป็นผู้ดำเนินการจัดตั้งห้องสมุดประชาชน เมื่อปีพุทธศักราช 2492 โดยอาศัยอาคารเล็กๆของเทศบาล ซึ่งตั้งอยู่บริเวณศาลาเทศบาล ถนนนครสวรรค์ หน้าสถานีตำรวจ ต่อมาปีพุทธศักราช 2493 คณะกรรมการห้องสมุดประชาชน มีมติให้ปรับปรุงและขยายห้องสมุดใหม่ โดยมีนายประนตพร้อมใช้ เป็นศึกษาธิการจังหวัดในขณะนั้น ต่อมานายนพวัฒน์ สิงหศักดา ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ได้เป็นประธานในพิธีวางแผ่นศิลาฤกษ์ เมื่อวันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2556 เมื่อวันที่ 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2556 สมเด็จพระเทพรัตนสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนิน ทรงเปิดห้องสมุดเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองมหาสารคาม จัดตั้งขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุ 36 พรรษา ในปีพุทธศักราช 2534 โดยจัดขึ้นเป็นลำดับที่ 95 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนองพระราชปณิธานในการส่งเสริมการศึกษาสำหรับประชาชน โดยเฉพาะการส่งเสริมการอ่านและการรู้หนังสือในระดับชุมชน บทบาทหน้าที่ 1. ส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิต จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเช่น นิทานคุณธรรม เล่านิทานประกอบสื่อนิทรรศการ หนังสือและกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ให้บริการยืมคืนหนังสือและสื่อการเรียนรู้ทุกประเภท 2. ให้บริการสารสนเทศ จัดบริการสารสนเทศที่หลากหลาย ทั้งในรูปแบบหนังสือพิมพ์ ซีดี วีดิทัศน์ และสื่อดิจิทัล ให้บริการอินเทอร์เน็ตและฐานข้อมูลความรู้เพื่อค้นคว้า 3. ส่งเสริมทักษะใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ จัดอบรมการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เช่น การใช้คอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ต เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ออนไลน์ โดยจัดไว้บริการแอปพลิเคชัน เช่น MKM Mobile Library ห้องสมุดมือถือ ฐานข้อมูล แหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น 4. เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ของชุมชน สนับสนุนกิจกรรมกลุ่มอาชีพ ชมรมผู้สูงอายุ เยาวชน และกลุ่มพัฒนาชุมชน เปิดพื้นที่สำหรับการเรียนรู้ร่วมกัน เช่น การจัดประชุมอบรม การแสดงนิทรรศการท้องถิ่น การจัดมุมภูมิถิ่น และมุมมิ่งเมือง 5. ร่วมพัฒนาสังคมคุณภาพความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาตนเอง เช่น ห้องสมุดเติมสุขภาวะ จิตวิทยาเศรษฐกิจพอเพียง และส่งเสริมการทำสื่อเท่าทันเทคโนโลยี และการมีทักษะชีวิตในศตวรรษที่ 21 ผลการดำเนินงานที่ผ่านมา กิจกรรมครอบครัวรักการอ่าน ด้วยการแนะนำมุมส่งเสริมการอ่านสำหรับครอบครัว กิจกรรมบ้านหลังเรียน ด้วยการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน และการเรียนรู้ตลอดชีวิต กิจกรรมมุมส่งเสริมการอ่านสำหรับนักเรียน หลังเลิกเรียน เพื่อสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่สนับสนุนการอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านมิ่งเมืองด้วยการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของอำเภอเมือง มหาสารคาม กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับนักศึกษาสกร ทักษะการอ่านเพื่อเพิ่มพูนความรู้เสริมสร้างจินตนาการ และความคิดสร้างสรรค์ กิจกรรมกระเป๋าหนังสือส่งเสริมการอ่านตลาดสด เทศบาลเมืองมหาสารคาม ด้วยการหมุนเวียนหนังสือ การปรุงอาหาร วารสารการดูแลสุขภาพ วารสารการทำมาหากิน และฝึกทักษะการสร้างงานสร้างรายได้ กิจกรรมปลูกเดลิเวอรี่ส่งเสริมการอ่าน ด้วยการหมุนเวียนหนังสือนิตยสารความงาม และวารสารการดูแลสุขภาพ เบื้องต้น กิจกรรมส่งเสริมการอ่านหนังสือสนุกปลุกสมองสำหรับเด็กป่วยในโรงพยาบาลด้วย การชวนน้องอ่านนิทานเสริมสร้างคุณธรรม กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสร้างสุขสนุกกับนิทานเคลื่อนที่สำหรับเด็กในชุมชน ส่งเสริมการอ่านผ่านนิทานเสริมสร้างคุณธรรม กิจกรรมขยายผล นวัตกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดมือถือ กิจกรรมสรรสร้างซื้อสำหรับน้องก่อนวัยเรียน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสร้างรายได้ให้กับชุมชน เพื่อมุ่งส่งเสริมการเรียนรู้และทักษะตลอดชีวิต สร้างพื้นที่แลกเปลี่ยนความรู้ และสนับสนุนความเสมอภาคในการเข้าถึงทรัพยากรกิจกรรมห้องสมุด กับการสร้างความเปลี่ยนแปลงในชุมชน ภายใต้ชื่อห้องสมุดลานระเบียง ด้วยการหมุนเวียนหนังสือ และขยายผลนวัตกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดมือถือ อ่านไวเข้าใจง่าย และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน ด้วยการหมุนเวียนหนังสือนวนิยาย และขยายผลนวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน ด้วยการเข้าถึงหนังสืออย่างง่าย พร้อมทั้งฝึกทักษะการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน พุทธมณฑลอีสาน ถิ่นฐานอารยธรรม ผ้าไหมล้ำเลอค่า ตักกศิลานคร ห้องสมุดมีชีวิต จุดประกายความรู้ สู่วิถีเรียนรู้ตลอดชีวิต ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีค่ะ